ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ส่งข่าวประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ ประกันสังคมม40 ล่าสุดเนี่ย คนทำงานอิสระจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้จะมาส่งข่าวให้ฟังนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าเขามี 3 ทางเลือกนะ แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยจะสะดวกจ่ายทางเลือกไหนนะครับ ซึ่งจะมีการคุ้มครองสูงสุด 5 กรณีนะครับ เริ่มจากทางเลือกที่1เนี่ยจ่ายเงิน 70 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าหากว่าประสบอุบัติเหตุนะครับหรือเจ็บป่วยเนี่ยจะได้ 300 บาทต่อวัน หากเกิดทุพพลภาพจะได้เงินตอบแทน 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็หากเสียชีวิตจะได้รับเงิน 25,000 บาท อันนี้คือทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือนนะครับ หากประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยได้ 300 บาทต่อวัน ทุพพลภาพได้ 500 ถึง 1,000 บาท หากเสียชีวิตได้ไปเลย 25,000 บาท และชราภาพได้เงิน 50 บาทต่อเดือนครับ ต่อมาทางเลือกที่ 3 นะ คนที่จ่ายเงิน 300 บาทเป็นเงินสมทบต่อเดือนนะครับ หากประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยได้ 300 บาทต่อวัน ทุพพลภาพได้ 500 ถึง 1,000 บาท เสียชีวิตได้ 50,000 บาท ชราภาพได้ 150 บาทต่อเดือน และสงเคราะห์บุตรได้ 200 บาทต่อเดือน ในกรณีที่ว่ามีบุตรไม่เกินครั้งละ 2 คน และบุตรอายุไม่เกิน 6 ปีนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่จะสมัครประกันสังคมนะครับ รวมถึงคนที่มีประกันสังคมมาตรา40 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ สิทธิ์ก็จะได้ประมาณนี้เลย คุณผู้ชมอยู่ทางเลือกไหนคอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หากใครทางเลือกที่ 1 พิมพ์ทางเลือกที่ 1 ใครทางเลือกที่ 2 พิมพ์ทางเลือกที่ 2 ใครทางเลือกที่ 3 พิมพ์ทางเลือกที่ 3 นะ เพราะหากในอนาคตหากมีการอัปเดต หรือว่ามีการเพิ่มสิทธิ์ช่วยเหลืออะไรเดี๋ยวสตางค์จะรีบมาอัปเดตกับคุณผู้ชมทันที และใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมถามมาได้ใต้ล่างนี้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ